สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับชุดสรุปนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ที่แอดให้ไปเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ 2564 นะคะ ว่าแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ ทุกสูตรนะคะ ให้เข้าหรือหลุดนะคะ สรุปหมดทุกสูตรนะคะ ก่อนที่จะรับชมนะคะ แอดก็มีคำเตือนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ สำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าสูตร 1 เม็ดเดียวก่อนนะคะ แอดให้เด่น 6 นะคะ ให้เด่น 6 นะคะ แนวทางเราออก 037 นะคะ บนนะคะ 3 ตัวบนนะคะ แล้วก็ 95 นะคะ สูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ รอบนี้นะคะ เข้าเด่นวิ่งรูดนะคะ พี่น้องจ๋าเข้าตัวรองนะคะ ตัวเด่นหลุดไปนะคะ ตัวเด่นหลุดนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ มาชุดรองนะคะ ถ้าพี่น้องเอาไปวิ่งไปรูดนะคะ ก็จะได้นะคะ 95 เนาะ นะคะ เข้าวิ่งรูดนะคะสำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะแอดก็จะสรุปคร่าวๆเนาะ สำหรับสูตร 2 นะคะ สูตร 2 นะคะแอดให้เด่น 9 รอง 2 นะคะ เด่น 9 กับ 2 สูตร 2 นะคะ ดูนะคะว่ามาตัวไหนบ้างเนาะแนวทางออก 037 นะคะ 95 เนาะ ก็มาล่างนะคะ พี่น้องจ๋ามาล่างนะคะ ตัวชอบด้วยนะคะ 9 กับ 5 นะคะ มาเด่น 9 นะคะ 9 กับ 5 นะคะ แต่ 2 กับ 6 ไม่มาเนาะแอดมั่นใจ 2 กับ 6 นะคะ รอบนี้เนาะ แต่ก็ยังดีนะคะ ยังเข้า 95 นะคะ ตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋านี่เนาะ สูตร 1 สูตร 2 ไปแล้วนะคะ ต่อด้วยสูตรเจาะ 3 ตัวนะคะ พี่น้อง สูตรเจาะ 3 ตัวนะคะ เลขในตารางนะคะ มี 4 มี 5 มี 9 มี 6 มี 5มี 2 แล้วก็มี 7 นะคะ พี่น้อง ออก 037 กับ 95 นะคะ แอดก็ให้เข้าในชุดเด่นนะคะ เข้าล่างนะคะ พี่น้องจ๋านี่นะคะ ตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าชุดเจาะ 3 ตัวนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ วิ่งรูดนะคะ เข้าตัวชอบ 9 เนาะ นี่นะคะเข้า 9 นะคะสำหรับเลขในตารางนะคะ เข้า 9 นะคะ เข้า 7 นะคะ 5 นะคะ แอดอยากจะบอก FC เหลือเกินนะคะแอดให้เลขตารางไป2ชุดนะคะพี่น้องจ๋าแอดต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะแต่ก็ยังดีนะคะเป็นชุดเดียวกันนะคะพี่น้องนี่นะคะ ก็เข้า95นะคะนี่นะคะพี่น้อง ตัวเดียวกันเลยนะคะพี่น้องเพราะว่าแอดคำนวณไปแล้วเนาะแล้วก็ทำคลิปลงไปนะคะ เข้า95ล่างนะคะพี่น้องนี่นะคะ นี่ตัวเดียวกันนะคะเพราะว่าไม่ผิดเพี้ยนนะคะ5 7 9นะคะ ปากกาหมึกหมดนะคะพี่น้อง สรุปนะคะเข้า สูตรนี้นะคะสูตร3ตัวนะคะ2ตัวนะคะตรงโต๊ดนะคะ3ตัวหลุดนะคะ ถ้าใครไปตามเราทำตามแนวทางไทยนะคะก็ยินดีด้วยเนาะเข้าทุกสูตรนะคะเข้านี่ก็เข้าในชุดเด่นนะคะ95เนาะ เลขตารางก็เข้า9 5 9 7นะคะ ก็เข้าล่างไปนะคะ สูตรนี้ก็เข้าล่างเช่นกันนะคะ95นะคะ เข้าในชุดเด่นเช่นกันเนาะ3ตัวขอโทษด้วยนะคะวิ่งรูดก็เข้า9เนาะ อันนี้ก็ตัวเดียวกันนะคะ692นะคะพี่น้องนี่นะคะ เข้า9นะคะ สรุปเข้าล่างนะคะทุกสูตรเลยนะคะพี่น้อง ทุกสูตรนะคะอันนี้ก็เข้าล่างเช่นกันนะคะนี่นะคะ95ตรงๆนะคะ ส่วนสูตร1เม็ดเดียวเข้าตัวรองนะคะเข้ารอง9นะคะพี่น้องจ๋านี่นะคะวิ่งรูดก็มา9เนาะ ก็เข้าล่างนะคะก็ยินดีกับพี่น้อง FC นะคะ ที่ได้รับรางวัลวันนี้นะคะพี่น้องจ๋าแอดก็มีความยินดีนะคะกับพี่น้องทุกๆท่านนะคะที่ได้รับรางวัลวันนี้ด้วยนะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจและก็ จะได้ไม่พลาดแนวทางต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะเป็นกำลังใจดีๆให้กับแอดนะคะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเป็นชุดสรุปนะคะขอบคุณสวัสดีค่ะ